นี่นะครับผมเห็นไหมครับเขาเริ่มที่จะ กินอาหารนะครับเขาเริ่มที่จะจิกนี่ครับดูครับเห็นไหมครับชัดเจนเลยครับผม นี่ครับ ดูตัวนู้นครับจิกเหมือนกันนะครับผม นี่เลยครับผม สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้านทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกับผมเองมาร์ค ไทบ้านนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการหัดให้ลูกนกเขาลูกป้อน ได้กินอาหารเองเป็นนะครับเป็นการฝึกการกินอาหารเองนะครับ สาเหตุที่เราต้องฝึกก็เพราะว่าลูกป้อนคือเราแยกออกจากแม่มาเลี้ยงเอง ไม่ว่าเราจะแยกออกมาหรือว่าจะเป็นลูกนกที่ ตกลงมาจากรังนะครับที่เราเก็บมาเลี้ยง ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งในตระกูลนกเขาไม่ว่าจะเป็นนกเขาสายพันธุ์ไหนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมเลยครับไปครับ ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ที่ถือเป็นอุปกรณ์ก็ มีแค่นี้นะครับ ใช้เป็น ถาดก็ได้นะครับ เราจะนำมาใส่อาหารให้ ลูกนกกินนะครับผมแล้วก็มี ที่ใส่น้ำนะครับก็ใช้เป็นขนาดใหญ่สักนิดนะครับของใส่อาหารก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกนกจะง่ายต่อการหัดกินอาหารนะครับผมนี่ครับลูกที่เราจะฝึกกินอาหารก็จะเป็นชุดนี้นะครับผม เขาก็ เริ่มที่จะโตพอที่จะกินเองได้แล้วนะครับผม นี่เลยครับ เสียงนกที่ขันไม่ใช่เสียงซาวนะครับ เป็นเสียงของตัวนี้นะครับพอดี ผมเลี้ยงไว้ตรงนี้มันก็เลยเชื่องนะครับก็เลยไม่กลัวคนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีการสังเกตลูกนกที่จะ เริ่มหัดกินอาหารเองได้ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม วิธีสังเกตก็ไม่ยากเลยครับผม เราต้องเอาลูกนกออกมาก่อนนะครับผม นี่นะครับผม นกก็เริ่มที่จะ หัดบินแล้วนะครับก็จะ ดื้อสักนิดนึงนะครับผม ก็อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะ ใช้อาหาร ที่ใช้ป้อนเขานะครับแบบที่ผมบอกในคลิปวิดีโอ วิธี ป้อนอาหาร ลูกนกเขาใหญ่ลูกป้อนแล้วนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ทำเป็นก้อนเพื่อป้อนเขานะครับผมนี่นะครับ ผมจะบี้นะครับผม บี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม คิดว่าขนาดเล็กพอที่เขาจะจิกกินเองได้นะครับ แล้วเราก็จะเอามา ล่อเขานะครับผม แล้วก็สังเกตดูสักครู่นะครับ ถ้าเขา มีอาการที่เขี่ยอาหารจิกอาหารเอง ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนะครับผม ก็ใจเย็นๆนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับผมเห็นไหมครับเขาเริ่มที่จะ กินอาหารนะครับเขาเริ่มที่จะจิกนี่ครับดูครับเห็นไหมครับชัดเจนเลยครับผม อีกตัวหนึ่งก็อยากออกมานะครับผมแต่ว่าต้อง ป้อนทีละตัวนะครับผม เห็นไหมครับเขาก็จะ เริ่มที่จะ หัดจิกเองนะครับผมหัดที่จะกินอาหารเองแล้วนะครับผม นี่แหละครับ จะบ่งบอกถึงความพร้อมนะครับ ว่าเขา พร้อมที่จะ กินอาหารเองได้แล้วนะครับผมเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับทุกท่าน เขาจิกกินเองนะครับผม แต่ว่าอาจจะยังไม่กินนะครับ ยังไม่เข้าปากอาจจะเขี่ยก่อนนะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขา เริ่มที่จะหัดกินอาหารเองได้แล้วนะครับผม ก็นี่เลยครับ นี่ครับผม เริ่มที่จะจิกกินเองแล้วนะครับ จากนั้นก็มาดูวิธีการต่อไปเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับผม เราจะใช้เป็นถาดรองอาหาร อันที่ใหญ่นะครับกับ ที่ใส่น้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าในกรงธรรมดานะครับผม แล้วก็จะเอาเข้าไปในกรงเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ พอดีผมทำไม่ถนัดนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม เราก็เอาที่ใส่น้ำเข้าไปนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ยึดติดไว้ให้แน่นนะครับ เพราะว่าลูกนก จะทำน้ำคว่ำง่ายนะครับ แล้วก็ ถาดใส่อาหารนะครับสองอันของผม ก็ใส่ไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาอาหารเบื้องต้นนะครับ ที่ลูกนกกินนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กับน้ำสะอาดนะครับผม นี่ครับอาหารผมขอแนะนำหน่อยนะครับ อันนี้เป็นอาหารหมูผสมอาหารไก่นะครับ แล้วก็หัวอาหารนกเขาใหญ่เม็ดเล็กหรือว่าหัวอาหารนกเขาชวานะครับ จะเป็นอาหารที่ผม ใช้ป้อนเขานะครับ นี่เลยนะครับ แบบที่ผมผสม ก็มีส่วนผสมแค่นี้นะครับ ผม อันนี้ก็เป็นชุดน้องนะครับ ผมชุดน้องของ คู่นี้นะครับ อันนี้เป็นชุดน้องนะครับ ลูกดอลลาร์คอกติดกันนะครับ ผม ผมก็ได้ออกมาเลี้ยงป้อนเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะเทนะครับ เพราะว่าลูกนกก็เคยกินอาหาร แบบนี้มันก็จะกินแบบนี้นะครับ ผม ซึ่งข้าวเปลือก ผมจะยังไม่ใส่นะครับ จนกว่าลูกนก จะกินอาหารเองได้นะครับ จนกว่าจะแน่ใจว่าเขาสามารถ ย่อยข้าวเปลือกได้นะครับ ผม ผมถึงจะ เอาให้เขากินนะครับ ตอนนี้ก็กินแค่หัวอาหารกับ หัวอาหารหมูไปก่อนนะครับ ผม นี่ครับผม แล้วผมก็จะเอาใส่นะครับ ก็พยายามอย่าให้เป็นกองนะครับ ต้องเขี่ยให้กระจายนะครับ เพราะว่าลูกนก จะยังไม่รู้จักอาหารนะครับ ต้องให้เขาเห็นนะครับผม ก็นี่เลยครับผม เสร็จแล้วครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทำไมผมต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่า นกนะครับ นกเขา เขายังไม่เคยกินอาหารเองเป็น เราป้อนอาหารเขามา ตั้งแต่เขายังเล็กนะครับผม เขาจะไม่สามารถกินอาหารเองได้นะครับถ้าเป็นพวกที่พ่อแม่เลี้ยงหรือว่าอยู่ตามธรรมชาติ เขาจะมีพ่อแม่คอยสอนนะครับผม อันนี้พ่อแม่เขาไม่มีนะครับ เราเป็นคนเลี้ยงเขา เขาก็ จะศึกษากับเราเองนะครับผม พอใส่แบบนี้ครับ เขาจะมองเห็นนะครับผม เห็นไหมครับ จะเห็นได้ชัดเจน แล้วก็มีขนาดใหญ่ เขาจะสามารถลงมาแล้วก็จิกกินได้นะครับผม จริง จิกกินได้สะดวกสบายนะครับ นี่ครับผมจริงๆแล้วใส่แค่ถาดเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่สองถาด จะได้เห็น ง่ายๆนะครับ จะได้ลงมากินนะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ เป็นถาดใส่น้ำนะครับ ผมก็จะเอาน้ำใส่ไว้เลยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ลูกนกอาจจะยังไม่กินนะครับแรกๆ ต้องใช้เวลานะครับผม เราพยายามลดอาหารนะครับ เราอย่าป้อนเขาเต็มอิ่มเหมือนเดิมนะครับ เราพยายามป้อนให้ น้อยลงนะครับผม แล้วทีนี้พยายามป้อนแค่เช้าเย็นก็พอนะครับ ถ้าเห็นว่าเขาจิกแบบที่ผมทำแล้วนะครับ จิกในมือแล้ว เราป้อนแค่เช้าเย็นก็พอนะครับ พอเขาหิว เขาจะลงมาจิกกินเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ผมก็จะนั่งดูเขา สักครู่นะครับ ถ้าเขาลงมาจิกกินเอง ผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม เห็นไหมครับทุกท่าน ตอนนี้เขาก็ได้ลงมาจากคอนนะครับ เพื่อมาจิก กินอาหารนะครับผม อาจจะกินได้นิดเดียวนะครับ แต่ว่าเขาจะพยายามฝึกฝนตัวเองนะครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ ตัวนู้นก็กินเหมือนกันนะครับ ลงคนละฝั่งนะครับผม จิกคนละถาดเลยนะครับ นี่เลยครับผม เห็นไหมครับทุกท่าน เขาจะ จิกชิ้นที่เล็กๆก่อนนะครับผม นี่ครับ ดูตัวนู้นครับ จิกเหมือนกันนะครับผม นี่เลยครับผม วิธีการหัดแบบของผมก็ ใช้วิธีการหัดแบบนี้นะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับผม แต่ว่าลูกนกต้อง อายุถึง พอที่จะหัดได้ก่อนนะครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับ แบบที่ผมทำนะครับ ถ้าลูกนกกล้าจิกกินที่มือเราเวลาเราป้อนก็เป็นสัญญาณว่าเขาพร้อมที่จะ ฝึกกินอาหารเองแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เห็นเขาฝึกกินอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ พอเขากินสักนิดเขาก็จะขึ้นไป นอนบนคอนเหมือนเดิมนะครับผม เราก็ใช้ความใจเย็นๆนะครับผม อย่ารีบร้อนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เขาจะ ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้จากเราเองนะครับผม เขาก็จะคิดว่าเราเป็นพ่อกับแม่เขานะครับผม ก็นี่เลยครับผม ต่อไปนี้ผมก็ จะป้อนเขาน้อยลงนะครับผม ผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเห็นเขาจิกกินอาหารแบบนี้ เราก็อย่าเพิ่งหยุดป้อนนะครับ ป้อนเขาต่อไปนะครับ แต่ว่าค่อยๆลดอาหารไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า เขาจิกแบบนี้ได้ แต่ว่าเขายังกิน ไม่ได้นะครับผม บางทีเขาก็จะจิกเล่นนะครับ เขาก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จากจิกเล่นก็จะเริ่มจิกกินนะครับ แล้วก็จับดูที่กระเพาะเขา ประจำนะครับผม จับดูบ่อยๆนะครับ ว่าเขามีอาหารไหม ถ้ากระเพาะเขาลดไม่มีอาหารเราก็ป้อนไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ค่อยๆตัดอาหารไปเรื่อยๆจน แน่ใจว่าเขากินอาหารได้นะครับจับกระเพาะเวลาที่เรายังไม่ได้ป้อนแล้วมีอาหารนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ เลิกที่จะ ป้อนอาหารเขาได้เลยนะครับผมก็คือเขาจะกินเองได้แล้วนะครับแบบนั้น เราก็สามารถ เลิกป้อนอาหารเองได้เลยนะครับทีนี้ ให้เขากินเองนะครับ ลูกนกก็จะพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ดูครับผมเห็นไหมครับทุกท่าน จะกินอาหารแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวิธีฝึกหัดให้ลูกนกกินอาหารเองนะครับผม ทีนี้ผมก็จะเอาเขาไป ห้อยไว้พื้นที่ที่เรา เตรียมไว้นะครับผมแล้วก็สังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับผมจนแน่ใจว่าเขากินอาหารเอง ได้แล้วก็เลิกป้อนแล้วก็เอาอาหารใส่ไว้แบบนก โตนกใหญ่ที่เราเลี้ยงกันปกติเลยนะครับผม นี่ครับ ดูครับผม ก็อายุห่างกันเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ทุกท่าน ดูครับผม อันนี้ คู่นี้เป็นน้องนะครับห่าง อายุห่างจากคู่นี้เพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าผมใช้เป็นนกเขาแขกฟักนะครับแม่มือปืนแล้วผมก็เอามาป้อนเองนะครับ ก็เลยได้ลูก ห่างกันไม่กี่วันนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะเอาไป แขวนไว้หรือว่าห้อยไว้ นะครับผมทีนี้ สำหรับวิธีการฝึกให้ลูกนกเขากินอาหารเองของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทำตามแบบที่ผมทำให้ทุกท่านดูได้เลยนะครับผมถ้าท่านใดไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบกลับให้นะครับเรื่องของการฝึก ลูกนกเขากินอาหารนะครับแล้วก็ท่านใดที่มี ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของนกเขา ก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบกลับนะครับถ้าผมมีความรู้ในเรื่องที่ทุกท่านถามมานะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับวิธีการ ฝึกลูกนกเขาให้กินอาหารเองเป็นนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม